ขอต้อนรับนะฮะผู้เล่นทั้งสองทีมครับอย่างเป็นทางการครับ ฟิวชั่นครับเจอกับสิชลครับ ฟิวชั่นนี้ชุดดำครับเจอกับสิชลครับสิชลนี่ใส่เสื้อสีเหลืองกางเกงสีดำนะฮะ นี่เป็นการเจอกันใน แมตช์แรกครับ ในกลุ่ม F นะฮะ กลุ่ม F นี่ก็จะมีฟิวชั่นมีสิชลครับมียักษ์เขียวแล้วก็มีหมูติดมันนะฮะ ก็ แข่งขันแบบพบกันหมดนะฮะ ทีมอันดับ 1อันดับ 2นะฮะจะผ่านเข้าไปเล่นในรายการถ้วยใหญ่ครับเป็น แชมเปี้ยนลีกนะฮะส่วนอันดับ 3 อันดับ 4 ครับจะลงมาเล่นในถ้วยเล็กนะฮะเป็นยูโรป้านะฮะ แข่งขันแบบพบกันหมดครับครับเริ่มขึ้นครับในกลุ่ม F ครับ ฟิวชั่นครับ บุกจากซ้ายไปขวาครับ เจ้าออฟครับ พยายามวางบอลเข้าฟากมานะเรี่ยวแรงยังดีอยู่นะฮะ เป็นลูกทุ่มของสิชลครับ คืนมาที่ประกันหลังครับ เป็นทางด้านของโจ้ครับ โจ้ตรงกลางก็เปิด จับบอลไม่อยู่ครับ ทางด้านของการนะฮะ เสียทุ่มให้กับทางด้านของฟิวชั่นครับ 1-2 เข้ามาเจ้าออฟ นี่ พยายามยิงเผื่อมาที่เสาสองครับ ค่อยๆต่อเกมครับสิชลครับ 1-2 ออกมาโอ้ลูกนี้แรงไปครับ คืนมาตั้งครับอยู่ที่เจ้าออฟนะฮะมี2ออฟนะฮะทางด้านของฟิวชั่นครับ โอ้มีเสียงนกหวีดครับ ตัวสินหย่อนให้เป็นลูกฟาวครับกับฟิวชั่นนะฮะ เล่นเร็วครับตั้งที่เจ้าออฟนะฮะ เซนเตอร์ก็เป็นออฟนะฮะแบ็กไซด์เป็นเจ้าออฟนะแม่ซัดไกลระยะนี้นะฮะ ยิงมันเท้าเหลือเกินนะฮะแต่ไม่ตรงกรอบครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาของสิชลนะฮะ ผ่านมาประมาณเกือบ3 นาทีครับ 0-0 เนี่ย ขึ้นทางซ้ายครับ ฟิวชั่น ขอครับ โอ้แล้วยังได้ครับใช้ตัวบังอยู่นะฮะ เดี๋ยวผู้ตัดสินครับให้เป็นลูกทุ่มนะครับกับฟิวชั่นครับ ขึ้นมาทางขวาแล้วยิงที่เสาแรกลูกนี้ลงตัวเซฟออกไปครับ ยังไม่ได้ประตูนะฮะได้เป็นเพียงแค่ลูกเตะมุมเท่านั้นนะของฟิวชั่นครับ โอ้นี่ต้องถอยให้ถึงระยะนะ ผู้ตัดสินต้องบอกลูกเตะมุมนะฮะต้องถอยในกรอบนะฮะเส้นขาวนะฮะ เล่นสั้นขึ้นมาครับ โอ้นี่ยังพยายามจะเกี่ยวหลบนะฮะ กองหลังของสิชลนะยังไม่หลงนะฮะ ขึ้นมาครับเจ้าออฟครับ ออฟวิ่งขึ้นไป มาที่เจ้าบอลนะฮะโอ้วันนี้ครับเจ้าบอลนี่มาเหมือนเล่นเกมรับเลยครับ ฟาดออกไปนะแล้วของเจ้าออฟนะฮะโอ้มีสองออฟครับบนตรงกลางขึ้นทางซ้ายครับ โอ้ยังจ่อไม่เข้าครับเดี๋ยวเสียบอลให้กับสิชลครับ สิชล มาที่โจ้ครับโจ้เปิดมาตรงกลางครับการ แล้วโอ้เสียบอลครับแล้วขึ้นทางซ้ายต้องเคลียร์ทิ้งเนี่ยนะ เกือบแจกของขวัญปีใหม่ให้ทางด้านของฟิวชั่นเลยครับ อยากได้ทุ่มมาทุ่มเข้ามา โอ้กองหลังนี้ไม่ขึ้นเลยของสิชลครับยืนเป็นแผงเลยครับ ยืนเป็นยาทิฟฟี่เลยนะเป็นแผงนะฮะ โจ้ครับขึ้นมาสั้นๆตัดเข้ามาตรงกลางครับหมายเลข11ครับ ว่าโอ้ลูกนี้แม่ออกไปครับ เดินต่อเปิดไม่ทะลุครับ อย่างใดเป็นลูกทุ่มอยู่นะฟิวชั่น มาที่ออฟครับ ออฟตั้งเตะจอมยิงไกลครับ ก็ยังไม่ตรงกรอบนะฮะ เปิดขนาดเส้นขึ้นมาครับสิชลทางขวา โอ้เกี่ยวลูกนี้ไม่ได้นะฮะ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับของฟิวชั่นนะฮะ ผู้สาวตูก็เป็นทางด้านของเจ้านุนะฮะ เจ้านุก็ได้จุดลงตัวนะฮะมาสังกัดให้กับทางด้านของฟิวชั่นนะฮะ ก็เป็นผู้รักษาประตูจอมพเนจรนะฮะ เล่นดีนะใครก็อยากจะได้มาร่วมทีมนะฮะ เป็นลูกทุ่มนะของฟิวชั่นครับ ลูกทุ่มจากทางด้านซ้ายครับ ปั๊มบอลกันอยู่ครับสิชลตัดได้ครับ โอ้เปิดลูกนี้ครับไม่รู้กันครับ ผ่านมา6 นาทีครับอย่าง 0-0 ครับเป็นลูกของสิชลครับพุ่งเร็วเข้ามา แต่ออกไม่ให้ออกครับแต่วิ่งไม่ทันนะฮะ เล่นไปตามเสียงนกหวีดเลยนะฮะ โตโต้ก็คืน เปิดมามงตั้งมาแล้วเป็นทางด้านของฟิวชั่นครับ โดนประกบอยู่2 คนครับจะไปยังไงครับแล้วแย่ที่บอลครับข้างหลังนี้ไม่เตะนะฮะ โอ้ถ้าเตะนี่ฟาวทันทีเลยนะฟาวอย่างเดียวไม่พอนะจะได้รับใบเหลืองด้วยยิงไกลติดครับแถว2แต่สั้นมาขึ้นทางขวาวิ่งเข้ามาซัดลูกนี้ยังติดทางด้านของเจ้าออฟครับ ทะลุมาครับอ้าวแล้วไม่ผ่านครับจังหวะนี้เป็น ลูกฟาวนะฮะ โอ้ยังสวนกลับไม่ได้ครับผู้สินนี่ยอมเป็นลูกฟาวครับให้กับทางด้านของฟิวชั่นครับเปิดมาไม่ผ่านครับ โอ้ก็ยังทางบอลดีนะของเจ้าโจ้นะหมายเลข82ครับยังเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟที่ยังไว้ใจได้นะฮะ เพราะว่ายังไม่เสียประตูนะครับปั๊มบอลกันจังหวะนี้ข้างหลังนี่ไม่เตะฮะใจเย็นนิดนึงนะฮะ ก็ ผู้สินก็เป่าฟาวให้แล้วนะ จังหวะบางทีก็ขอโทษกันไปนะฮะ ก็จะทำให้เกมมันไม่เดือดนะฮะไม่หนักไม่ดูรุนแรงไป เชื่อว่าผู้ตัดสินนี้ เทียงทำแน่นอนครับ ควบคุมอยู่ในเกมครับฟรีคิกครับเจ้าออกมาไม่พยายามตวัดตามน้ำครับ โอ้ น่าจะโดนปลายมือออกไปด้วยครับ เป็นลูกเตะมุมครับของฟิวชั่นนะฮะ สกอร์ 0-0 ครับ เป็นตั้งเข้ามาแล้วกองหลังต้องเคลียร์ครับ ติดได้ครับแถว2ของสิชลครับขึ้นทางขวา ขายความเร็วครับผ่านมาอ้าวแล้วซ้อนได้ครับ ฟิวชั่น ยิงนะฮะติดครับ แต่ยังที่บอลครับมาที่ออฟครับ ออฟตัดข้ามฟากมา ทางอกลงสวยครับแตะหลบเข้ามาไม่โดน โอ้โหโดนซ้อน2ตลอดครับ ซ้อน2นี่ไม่เป็นไรนะถ้าซ้อน3นี่ตำรวจจับนะ เป็นลูกทุ่มอยู่นะโดยเจ้าบอลนะฮะ ยังไม่ได้ครับสิชลนี่ก็ลงไปตั้งรับนะฮะหาจังหวะสวนกลับครับ ฝั่งที่บอลนะฮะเจ้าออฟครับคืนมาที่เจ้าดูครับ ดูเป็นทางซ้ายครับออฟ โอ้เก็บไม่ดีครับ เดี๋ยวข้างสนามก็จะมีการเปลี่ยนตัวครับมีการขยับนะทางด้านของสิชลครับ โจเปิดมา บอย ได้เปรียบครับ เปิดมาเล่งๆครับเจ้าบอยแล้ว นี่ครับต้องเป่าหยุดเกมครับมีผู้เล่นเจ็บครับ โอ้โหเป็นทางด้านของเจ้าออฟครับ โดนปั๊มบอลนะฮะ ครับลุยกันต่อนะฮะ ฟิวชั่นครับ10 นาทีผ่านนะฮะ 0-0 ครับ ในกลุ่ม F ครับ เปิดมาก็ยัง ทำอะไรทางด้านของสิชลยังไม่ได้ครับ สิชลนี่ต้องบอกว่าเกมรับดีนะฮะ เหนียวแน่นเลยครับ ก็อยู่ที่เกมรุกนะฮะในจังหวะโต้กลับครับ จะเจาะทางด้านของ ฟิวชั่นยังไงครับ ต้องมาดูครับ ส่วนเช่นเดียวกันครับทางด้านของฟิวชั่นนะฮะจะเจาะสิชลยังไงครับอยู่ที่ว่าใครจะพลาดก่อนครับเจ้าออฟไหลออกมาทางขวาครับ ตัดเข้าใน ปั๊มบอลครับแม่ต้องสกัดทิ้งครับ โดยทางด้านของเจ้าโจ้ครับเป็น ประกันหลังตัวสุดท้ายนะคอยเก็บกวาดนะฮะ เจ้าบอลเนี่ยพุ่งมา ยิงไกลครับโอ้โหต้องปัดทิ้งครับ ผู้รักษาประตูของสิชลนะปัดทิ้งข้ามคานออกไปฮะ เป็นเตะมุมฮะของฟิวชั่นนะ คืนมาที่เจ้าออฟเลยนะฮะ ยัดเข้ามาไม่ผ่านเจ้าโจ้อีกแล้วครับโจ้ต้องว่าทางบอลดีครับ เปิดหนุนเข้ามา แถวสองสิชล ว่าไม่ได้ครับ แล้วโดนบีบเร็วครับออกครับโอ้นี่ครับพลาด อย่างนี้แม่มีโอกาสเลยนะเสียประตูได้เลยครับแม่ต้อง สกัดออกไปก่อนนะแล้วเป็นลูกทุ่มครับของสีชนครับได้ลุยขึ้นมาบ้างครับของสีชน
อยู่ที่พิการ
อ๋อครับบงทิ้งขึ้นมา เอาแล้วลูกนี้ไม่รู้กันครับโอ้โหนี่จากจังหวะที่จะได้เปรียบครับโอ้ไม่เข้าใจกันครับเสียทุ่มให้กับสีชนไปเลยครับ โอ้นี่ครับการประสานงานครับฟิวชั่นนะฮะยังไม่ลงตัวครับ โอ้ยังเจาะทางด้านของสีชนไม่ได้ครับเมื่อผ่านมา12นาทีเศษครับเปิดดูนี่ก็ติดครับ การเปลี่ยนตัวนะฮะต้องบอกว่าเปลี่ยนได้ครึ่งละ5ครั้งเท่านั้นนะฮะ เปลี่ยนได้ครึ่งละ5ครั้งเท่านั้นนะฮะ จะเปลี่ยนคนเดิมคนอะไรก็ได้นะฮะเปลี่ยนคนเดิมนี่เปลี่ยนได้ครับก็จะนับเป็น1ครั้งนะฮะ เปลี่ยนต้องบอกว่าเปลี่ยนได้เป็นครึ่งละ5ครั้งนะฮะ ครึ่งแรก5ครั้งครึ่งหลัง5ครั้งนะไม่เกินนี้นะฮะ ฝ่ามาทางซ้ายครับให้ทางด้านของออฟครับ ออฟ โอ้จังหวะนี้แต่ทำไม่ดี ส่งเร็วมาครับ ออฟตัดได้ครับ ค่อยๆขึ้นมาทางขวานะของฟิวชั่นครับ โอ้นี่ยังเจาะสีชนไม่ได้ครับมาตรงกลางครับ ขึ้นทางซ้ายครับออฟ หลุดมายิงซ้ายก็ยังติดครับแม่ติดทางด้านของโจ้อีกแล้ว เกี่ยวหลบมาแล้ว โอ้สีชนครับ จังหวะตัดบอลได้ก็ตัดที่หน้าประตูของตัวเองนะแต่ว่าจังหวะสวนกลับครับยังทำไม่ได้ครับ สวนไม่ได้ก็โดนทางด้านของ ฟิวชั่นครับบุกต่อเรื่องเข้ามาก็ติดเจ้าโจ้ครับ ยังทุ่มนะเป็นลูกทุ่มอยู่นะของฟิวชั่นครับ พลิกมาสวยครับยิงไกลมาเซฟนี่ต้องเคลียร์ โจ้ครับ เป็นลูกเตะมุมนะ โอ้ของเจ้ากล้องนะฮะ บอลขึ้นมาออฟยิงไกลครับติดเจ้าโจ้อีกแล้วนะ วันนี้ทางด้านของโจ้ของสีชนครับต้องบอกว่าในเกมรับครับงานหนักเลยครับ โอ้ เอานี่จะได้สวนครับพาบอลขึ้นมาเองซ้ายทะลุไม่ทะลุครับโอ้โหเกือบได้ฮะ อย่างได้ครับว่ายังไงครับว่าไปเองว่าเปิดมาให้ผ่านครับเจ้าบอย บอย สั้นๆมา ตั้งที่บอยทีครับฟิวชั่น แล้วสิชลครับตัดได้ครับ มาที่ว่าครับว่าไหลมาตรงกลางไม่พยายามยิงตามน้ำครับโอ้โหทางด้านของเอสครับของสิชลครับโดนเบาเกินไปครับ ลุยกันต่อครับของฟิวชั่นครับออฟ โอ้โหทางด้านของสิชลครับ เปิดมาไม่ดีนะครับว่า มาตรงกลางครับพยายามพลิกหาเหลี่ยมยิงยังติดบล็อกครับ โอ้นี่ต้องเคลียร์ทิ้งเลยครับเจ้านุไม่ให้ออกด้วยครับโอ้แล้วออกจนได้ครับ เตะมุมของสิชล จอดเข้ามาเจ้าบอลสลัดทิ้ง แถวสองครับสิชลยังได้อยู่นะอยู่ที่เจ้าโจ้ครับเจ้าโจ้ที่ทำสูงขึ้นไปแล้วนะไหลไปทางซ้ายครับแล้วจับแรงเกินไปฮะสวนมาที่เจ้าบอยเปิดไม่ผ่านเจ้าโจ้นะโอ้โหเกมรับนะต้องให้ทางด้านของเจ้าโจ้นะวันนี้โดดเด่นเลยครับ เหลือต่อครับบอล โอ้นี่ครับหาช่องเจาะยังไม่ได้ฮะถ่ายบอลไปมาอยู่นะฮะ จังหวะซัดหนึ่งๆยังไม่มีครับข้าวฟาดมาก็ติดเจ้าโจ้ครับโจ้มาออกไปแล้วครับ ทางด้านของการนะแล้วจะเปลี่ยนตัวครับมีการแก้เกมนะ ทางด้านของสิชลนะฮะก็ พยายามเติมผู้เล่นที่มีความสดนะลงมานะฮะ ก็ยังพอใจในสกอร์แบบนี้อยู่นะทางด้านของสิชลนะฮะ ทางด้านของฟิวชั่นเนี้ย ของบอลบุกได้เยอะกว่าก็จริงนะฮะแต่ว่าถ้าเจาะไม่เข้านี่ก็จะเป็นการ เพิ่มความกดดันเล็กน้อยกับตัวเองนะฮะ กล้องครับพาบอลมาไหลมาสั้นๆที่บอยครับบอย มาที่กล้องโอ้โหนี่กล้องหลังของสิชลครับเข้าประกบติดครับ บอยคนเดียวครับบอยยังแหวกมาได้ครับบอยไหลสั้นๆมายิงให้ซ้ายตามมาตรงนี้แม่ไม่ตรงกรอบครับยังจบไม่ลงนะทางด้านของฟิวชั่นครับประตูแรกยังไม่มานะโอ้โห ถ้า เจาะไม่เข้าแบบนี้ถ้าโดนทางด้านของสิชลนะ สวนกลับไม่ดีระวังเลยนะตูมเดียวนี่หงายเก่งเลยนะ โอ้นี่อย่างที่บอกนะเกมของฟุตบอลนะฮะวัดกันที่สกอร์นะฮะไม่ได้วัดกันที่รูปเกมนะฮะ ก็ถือว่าสิชลนะวันนี้ถือว่าวางแผนมาดี ทำให้ ทางด้านของฟิวชั่นนะฮะ ยังเจาะไม่เข้านะเกมก็ ยังไม่ได้ยิงเป็นฉลับออกหลังไปนะฮะ ผู้ตัดสินให้เป็นลูกเตะมุมครับกับฟิวชั่นครับ ยกบอลมาวันเล่ตรงนี้ก็ยังติดครับ โอ้แล้วจังหวะนี้โอ้ขอโทษกันเลยครับบอลนะโอ้นี่ถึงบอลก่อนแล้วชัดเจนครับ โอ้โหเล่นอันตรายครับ เป็นผู้เล่นของสิชลได้ถึงบอลก่อนครับ โอ้โหยกขึ้นมาไหวครับหมายเลข19นะฮะของบอยครับของสิชลครับ ฟรีคิกครับ โอ้เปิดครับไม่ แม่นครับ เจ้าดูครับวางจอดเข้ามา โอ้โหคืนหลังครับไม่ทันนะของบอลครับ เหลือนาทีพิเศษครับในครึ่งแรกนะฮะ 0-0 อยู่นะฮะ กลุ่มเอฟครับ ยิงไกลมาเซฟมาได้ฮะโอ้โห เหนียวหนึบเลยครับ โอ้ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นหยุดหยุดหยุดครับหยุดหยุดหยุดเลยกล้องหยุดเลย หยุดเลยกล้องกับโจ้หยุดเลยกล้องไม่ต้อง เพื่อนครับแยกออกมาครับไม่เอานะฮะ ถ้าแบบนี้ครับทางทีมงานไม่อนุญาตให้เล่นเลยนะถ้าจะเล่นแบบนี้ครับ โจก็หยุดครับกล้องก็หยุดนะฮะถ้าเป็นแบบนี้ก็คือจะไม่อนุญาตให้เล่นนะฮะ ก็ต้องเข้าใจครับกีฬาก็คือกีฬานะฮะถ้าจะมาทำ แบบนี้ก็ถือว่า นี่ครับทั้งคู่เลยครับ ขอโทษกันครับนี่ก็ กีฬานะฮะ โอ้นี่ครับเป็นแบบนี้ครับเล่นแบบนี้ก็ลูกเกมก็จะเสียไปด้วยนะฮะ โอ้นี่ตัวสำคัญด้วยครับก็โจ้ยังอยู่ครับ ขอโทษกันไปนะฮะ โอ้นี่ครับ โดน พูดตรงๆนะก็โดนใบแดงไปเลยนะฮะ โดนไล่ออกฝั่งละหนึ่งคนเลยครับ นี่ครับอย่างที่ได้เรียนครับการที่จะเป็นนักกีฬาที่ดีนะฮะ เรื่องของการควบคุมอารมณ์ครับเป็นสิ่งสำคัญนะฮะ ก็ไม่ส่งผลดีให้กับทีมครับอย่างนี้ครับ ทดเวลาบาดเจ็บนี้1 นาทีครับ ทดเจ็บนี้1 นาทีครับยัง 0-0 นะฮะก็ อุณหภูมิของเกมนะก็เล่นใจเย็นๆนะฮะตามสภาพของอากาศโอ้โหไม่มงจังหวะนี้มาเจ้าดูครับเซฟด้วยมือข้างเดียวครับ โอ้โหนี่ครับนานๆจะได้เซฟนะฮะของนูครับก็ยังไม่หลับนะฮะ โอ้ขึ้นหงคนเดียวเลยครับเกือบเสียประตูทางด้านของฟิวชั่นครับ เปิดมาก็ยังติดครับ ไปทางซ้ายครับ บอลของฟิวชั่นบอลหลุดมาบอลไหลมาที่บอย คู่หู ต่อยขึ้นมาที่บอลบอลจะยิงไม่ได้ครับไหลมาแล้วซัดลูกนี้ครับโอ้โหข้ามคานออกไปนะ แล้วก็หมดครึ่งแรกนะฮะ